สวัสดีครับผมสวัสดีครับวิถียามเช้าครับ สำหรับเช้านี้เป็นเช้าวันที่ 25 สิงหาคม 2563 ครับผม อยู่กับบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับอันนี้เป็น <laughs> กระท่อมน้อยผมครับพอดีออกมา ว่าสิมาเจียมหมูครับมันนี่ก็ ผมว่าสิยัง ไปจอบเบิ้ง เห็ดเผิ่งทามอยู่ทาง พุ่นนะครับทางป่าของหกพุ่นนะครับเป็นหลุมเก่าครับกะที่เคยพา ย่างไปเบิ่งครับอันนี้เป็น เห็นอยู่นี่ก็เป็น ต้นมะขามเทศ ต้นมะขามเทศพันธุ์ใหญ่นะครับ ครับมะขามเทศหวานเอาลองมาปลูกเบิ่งหาต้นครับนี่ก็ ความสีใหญ่ครับ ฝนทิมช่วงไปประมาณ 2-3 มื้อแล้วครับ ต้นมะพร้าว ครับปลูกไว้ยังบ่ทันเห็นหน่วยอยู่ ที่เห็นอยู่นี่เป็นต้นมะขามครับ ต้นมะขาม อันนี้ต้น ตะคบได้มาทางกาฬสินธุ์ ครับ บรรยากาศวิถียามเช้าๆครับ อันนี้ก็ปลูกไว้สามปีครับที่เห็นอยู่เป็นแนวนี่ก็เป็น ต้นมะขาม ต้นมะขามเปรี้ยวพันยักษ์ครับนี่ ครับ ไล่กันไปพุ่นแล้วครับบักถั่วกำลังขึ้นข้างครับ กับบรรยากาศวิถียามเช้าๆครับ พายางเบิ่ง ถั่วครับกำลังขึ้นข้าง นี่ก็ต้นมะขามครับ ต้นมะขามตอนนี้สิเหลืออยู่ประมาณ18ต้นครับ ฝนมันทิ้งช่วงครับแล้วก็ น้ำมันบ่ทันหลายครับมันก็เลยแห้งเป็นอยู่จั่งซี้ครับ ครับผม เดี๋ยวผมสิพาย่าง ไปจุดหมายก็คือพุ่นล่ะครับอยู่สาพุ่นล่ะครับ กับบรรยากาศครับยามเช้าๆตะเวนยังบ่ทันขึ้นครับนี่กี่ตะเวนยังแดงอยู่ครับ ด้านนี้เป็นด้านทิศตะเวนออกครับ น้ำก็มีพอ ประปรายครับเป็นบางไร่แต่ว่าส่วนหลายน้ำบ่ทันหลายนะครับ ลมก็วอยๆยามเช้าๆครับบรรยากาศอีสานบ้านเราครับ จุดนี้ก็คือ บ้านดอนดูตำบลบ้านจานอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม อยู่กับผม อีเกียแดงแห่งรัตติกาลนะครับขอบคุณทุกช่องทาง ทุกการติดตามครับ เป็นช่องน้อยๆครับช่องบ่ใหญ่ ครับก็ อีหยังก็ให้เบิ่งก็ กำลังความ สิมีครับ ก็ถือว่าบ่ โดดเด่นปานใดดอกครับแต่ว่าก็ฝากไว้ ในใจ ท่านผู้ที่ผ่านเข้ามาเบิ่งนะครับ อันนี้เป็น หลุมเก่าครับหม้องที่เคย มาหาเห็ดล่ะ ผมบ่ได้มา 2-3 มื้อแล้ว พอดีว่าฝนมันก็ถิ่มช่วงไปครับวันนี้ก็ยังยากอยู่นำครับ งานหลายอย่างอยู่ครับ ตามที่เกิดเห็ดเผิ่งมันจะเป็นเห็ดเผิ่งครับเห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งทามเนาะอยู่บ้านเอิ้นเห็ดเผิ่งทามหรือว่าภาษา ภาคกลางเพิ่นเอิ้น เห็ดตับเต่า ตับเต่าขึ้นอยู่ริมเถายานางครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่ได้ขึ้น บ่แม่นริมเถายานางนะครับเป็น ใบไม้ทับถมเก่าครับเป็นคูหลุมเก่า น้ำในหลุมก็มีซ้ำเองครับมันแห้งนะครับ ก็มืดๆแน่ช่วงนี้ บ่ได้มาหลายมื้อ บ่รู้ว่าเพิ่น <laughs> พากันมาเบิ่งหยังครับ ปกติสิขึ้นน้ำอยู่น้ำหมู่นี้แหละครับ ต้อง ย่างระวังแน่ครับมันเป็นข้างสระนะครับ มันจะเห็นดอกน้อยครับ เห็ดอิหยังก็บ่รู้ บ่แม่นครับบ่แม่นเห็ดเผิ่งทาม บ่แม่น เป็นเห็ดหยังบ่รู้ครับ เห็นดอกน้อยๆอยู่ครับนี่ อยู่ข้าง อยู่ใต้เนี่ยครับ ครับ เห็ดเผิ่งครับ ต้องเบิ่งแบบละเอียดแบบอันนี้เด้อครับต้องเบิ่งดีๆครับเนี่ย เพราะว่ามัน สีมันใกล้เคียงกันครับ อันนี้ ยังอยู่ดอกน้อยหนึ่งครับนี่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะถมไว้ก่อน เพราะว่ามันน้อยคักอยู่ นะครับหาแนวปิดไว้ <laughs> เพราะมันเป็นดอกน้อยดอกน้อยโพดครับ เดี๋ยวเอาไว้ ช่วงแลงหรือว่า มื้อหน้า ครับ นี่ก็แมนครับนี่ครับนี่น้อยครับ สังเกตเห็นบ่ครับนี่ครับดอกเห็ด นี่ครับดอกเห็ดเผิ่ง ดอกส่ำนี้ครับ ย่างเลาะหาเบิ่งครับไปเรื่อยๆ สองข้างทาง นี่เป็นขากหลุมเก่าครับ ยาวไปฮอดพุ่นครับกับอยู่โซนนอกนะมันมักออก ครับก็ ผ่านมาก็ยังบ่ทันเห็นนะครับก็ ยังแห้งๆ หรือว่าอาจจะแห้งไปหลายมื้อแต่ว่า เห็ดหมู่นี้คัน ซุ่มหลายก็บ่ออกครับ เสียงพระตีกลอง ปกติน้ำมูนี่เนี่ยครับมันมักออก เห็นแล้วครับเห็น ตัวมันดอกหน่อยครับ นี่ครับ ออกดอกหน่อยออก มืดๆพร้อมครับเห็นบ่ เดี๋ยวผมจับให้เบิ่งนี่ครับ ดอกเห็ดเผิ่งครับ 1 2 3หลายดอกอยู่ครับ4ดอก นี่ครับดอกเห็ด4ดอก ยังบ่ทันหมดครับยังมีอีกอยู่ กำลังขึ้น 5 6 7ดอกนี่ ครับดอกเห็ด เดี๋ยวนี้มันดอกหน่อยอยู่ เดี๋ยวผมปิดไว้อีกก่อน <laughs> ครับ 7ดอก นี่ก็เป็นป่าเขากันครับป่าเขา อันนี้ เริ่มเห็นอยู่ใต้ <laughs> คนตาเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวยางรอไปทั้งคนมั้งครับ ตรงที่มันเคยออก มันก็ตรงใดเคยออกก็ออกอยู่ประจำครับ ครับย่างขึ้นมา ทั้งคู่หลุมครับมองที่ผมเคยได้นะครับ ผ่านมาได้แต่เด็กได้แต่ดอกน้อยๆครับเห็นแต่ดอกน้อยๆ อันนี้ก็เป็นข้างสาครับข้างสาเก่า ก็มีทางอย่าง ดอกเห็ดดอกใหญ่แล้วครับผม มีผู้ใดเห็นคือผมบ่ ครับ นี่ครับนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว ทางนี้ออกเห็ดออกครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเห็ดเผิ่ง ครับ นี่ครับดอกเห็ดเผิ่งทามครับ เห็นหลายดอกแล้วครับสายตาตอนนี้ เดี๋ยวนะครับเด้อ นี่ ต่อกันมาเนี่ยครับนี่ก็แมน ครับ ข้างบนนี่ก็แมนครับนี่ นั่น อากาศบ่ชื้นวันใดเลยครับแห้งๆแต่ว่าเห็ดออกครับ ครับ ถัดกันลงมานี่ก็ออกครับ นี่ ครับ ที่อยู่น้ำขางหลุมนี่เสียครับ ไม่ทับถมกัน เริ่มหนาขึ้นมาแล้วครับกระตาเขา ต้องไล่เบิ่งดีๆครับถ้าออกเป็นหมู่ นี่ดอกหนึ่งครับถัดกันมา นี่ดอกหนึ่ง นี่ครับ บ่เสีย หลายที่ เขามาจอบเบิ่งยามเช้าครับนี่ครับเห็ดเผิ่งทาม ครับไล่เบิ่ง ข้างๆเนี่ยครับ ข้างๆสระ นี่เป็นหลุมเก่านะครับเป็นคู่หลุมเก่า เห็น ดอกหนึ่งอยู่ครับ นั่นดอกน้อยๆครับ นี่ครับอยู่ประมาณนี้ครับ เผิ่งทาม ต้อง เบิ่งแบบละเอียดนึงละ ดอกมันกลมกลืนกันครับผมเห็นอีกแล้วสองดอก ตอนแรกผ่านมาบ่เห็นเลยครับ <laughs> วันนี้ย่างกลับนี่ครับนี่ สองดอกขึ้นอยู่นี่ ถือว่าหมานอีกแล้วครับวันนี้นานทัดกันไปก็เห็นอีกแล้วครับนี่ เมื่อกี้ผมบ่เห็นนะ เนี่ยครับผ่านกลับออกมานี่เห็นอีกแล้วนี่ นี่ครับผม ได้หลายดอกแล้ววันนี้ครับได้หลายดอกแล้ว รอเบิ่งดีๆครับรอเบิ่งดีๆ เป็นแต่ข้างเทิงเป็นจังไดเนาะข้างเทิง นี่ครับ เมื่อกี้ก็ยังบ่เห็นอยู่บ่นี่เห็นอีกแล้วครับนี่ ที่เป็นดอกน้อยๆครับนี่ เนี่ยครับดอกกำลังความงามเลยครับ นั่นครับทัดกันไปหนึ่ง เห็นบ่ครับอยู่เงาไม้ นี่ครับนี่ นี่เป็นเห็ดเผิ่งครับเห็ดเผิ่งทาม ครับเดี๋ยวย่างขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงกันครับ ข้างๆซ้าเมื่อกี้หาเบิ่ง มันจะผมว่ามันผมจะหาเบิ่งหมดแล้วละเอียดแล้ว ครับ ข้างบนก็จะเป็นภูสายใหญ่จังซี่แหละครับเป็นป่า พวกผักเกษตรต้นผักเกษตรเก่า ครับหม่องที่ผมขึ้นมาเมื่อกี้ครับ ครับ เห็น ดอกน้อยๆดอกนึงครับ นี่ครับ ดอกเห็ดเผิ่ง ครับ ท่านบ่สังเกตดีๆบ่เห็นนะครับ เพราะว่ามันใกล้เคียงกันกับไอ้ใบไม้ครับ ใบจานปลิวมาใส่ครับพี่น้อง ดอกนี้ดอกใหญ่ครับ ดอกใหญ่ เห็นบ่เห็นคือผมบ่ นะครับ ที่ใต้ใบจานนะครับ กับ ใต้เงานี่ ดอกเห็ดเด้ครับนี่ ดอกเห็ดเผิ่ง ดอกใหญ่เลยดอกนี้นะครับ เกิด ขึ้นระหว่างงาไม้พอดีครับนี่ เห็ดเผิ่งครับ ขาบักใหญ่เลย แต่ขาอยู่เพียครับ ขามัน นี่ครับ เผิ่งทามดอกงามงามครับดอกนี้ หมานครับวันนี้หมานอีกแล้ว ถ้าบ่สังเกตดีๆก็บ่เห็นครับ นี่ครับ หลายๆเลยครับวันนี้ มันหมานครับวันนี้มันหมาน ครับย่างกลับออกมานะครับ จาก ย่างกับหลุมที่เห็นนี่ครับ เป็นป่า พวกต้นไม้สมัยปีครับ แต่ก่อนเป็นทั้งต้นไม้เก่าแก่ แต่ก่อนมีหัวต้นพิมานใหญ่อยู่หั่นครับ ผมย่างออกมา ตามกันแท้นะครับมานี่ ดวงอาทิตย์พร้อมสิขึ้นครับก็บรรยากาศยามเช้าๆครับ สำหรับมื้อนี้อัปเดต ให้เบิ่งครับผลงานที่ไป จอบเบิ่งเห็ดครับ นี่ ได้หลายครับพอแกงครับถือว่าพอแกงเลยนะครับเห็ดเผิ่งทาม ดอกงามๆพุ่มงามๆก็หลายอยู่ครับเนี่ย นี่ครับ ไม่ไกลครับ ลงไว้ให้เบิ่งกันครับสำหรับคลิป การหาเห็ดครับการ <laughs> นี่พอดีออกไปก็ได้จังหวะพอดีพอครับ ก็เลยได้ บรรยากาศแบบนี้มาฝาก พี่น้องแฟนเพจครับฝาก กัลยาณมิตรทั้งใน YouTube หรือว่าทั้งใน Facebook นะครับจังใดได้ก็ขอบคุณทุกการติดตามครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้กันครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพบพ้อกันใหม่นะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกการเบิ่งแยงครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ